สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Socialcam อยู่กันนายอีกแล้วนะคะในตอนนี้นายที่คลินิกแพทย์สมชายนะคะแล้วก็อยู่กับน้องมามีน้องเสริมจมูกในวันนี้นะคะดูกันก่อนนะคะ ชื่ออะไรคะคุณน้อง
ชื่อนาเดียค่ะ
น้องนาเดียทำอะไรคะ
คนพามาทำ
แน่นแล้วนะ ทำอะไรคะน้องนาเดีย น้องนาเดียจะขี้อายนะครับเพราะน้องนาเดียไม่เคยมีประสบการณ์ด้านการเป็นโคโยตี้หรือเป็นกะหรี่มาก่อนนะฮะแต่อนาจะไม่ค่อยอายเพราะนามีประสบการณ์ในเรื่องของการค้าขายนะครับหรือว่าการทำงานในเรื่องของการเป็นผู้หญิงคืนมาก่อนนะคะวันนี้น้องก็ทำจมูกนะฮะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อบีค่ะ
ชื่อบีนะคะน้องจะขี้อายหน่อยนึงนะเพราะว่าน้องอาด้วยความที่เป็นสาวบริสุทธิ์แล้วก็เป็นสาวที่มาจากสุพรรณบุรีก็จะไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่นะฮะจะไม่เจนจัดเหมือนแอนนาซึ่งเป็นสาวกรุงเทพแล้วก็ค่อนข้างจะแรดแล้วก็ล่าแล้วก็ดอกทองมากกว่าปกตินิดนึงนะคะคุณน้องทำอะไรคะวันนี้ ก็ยังคงไม่กล้าพูดอยู่เหมือนเดิมนะชื่ออะไรคะ
ชื่อนาเดียค่ะ
อ่าตอบได้แต่ชื่ออย่างเดียวแต่อย่างอื่นไม่กล้าพูดแล้วนะคะทำอะไรคะวันนี้
อ่ามาทำสวยค่ะ
ก็ยากหน่อยนึงนะคิดว่าหมอจะทำให้ได้ไหม
ได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่หมอเก่งค่ะ
โอเคคุณหมอเก่งค่ะนะฮะแต่อนาก็เก่งด้วยนะคะแต่หลายคนถามว่าทำไมอนาไลน์มาแล้วแบบอนาตอบช้าอนาอยากจะบอกจริงๆนะว่าถ้าเวลาไลน์มาเนี่ยให้ไลน์มาตอนกลางวันเพราะกลางคืนอนาจะอนาทำงานพิเศษอะนะอนาก็ไม่อยากจะบอกว่างานอะไรเพราะว่าอนาก็ต้องในเรื่องของการรับแขกคุยกับแขกแล้วก็เก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วตอนคืนอนาจะไม่สามารถตอบได้จริงๆถ้าเป็นกลางวันอนาก็จะตอบประมาณช่วงบ่ายเป็นต้นไปเพราะว่าอนาจะต้องนอนเวลาประมาณตีห้าถึงตอนเที่ยงนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ในเรื่องของการศัลยกรรมตอแหลหรือว่าชวนไปชวนไปหาแขกชวนไปกินข้าวชวนไปตอแหลก็ได้นะคะหรือว่าจะชวนแอนนาทำอะไรก็ได้หมดนะคะเพราะแอนนารับทำทุกอย่างค่ะวันนี้คิดว่าจะสวยไหมคะคุณน้อง
สวยค่ะ จมูกต้องสวยค่ะ
จมูกตอนนี้มีเงินมาเท่าไหร่คะ
สามหมื่นค่ะ สองหมื่น
คือเรื่องของเรื่องอ่ะน้องที่ทำแบบสี่หมื่นนะคะเราก็จะลดเหลือสามหมื่นแต่วันนี้น้องเงินไม่พอเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะในเรื่องของการเจรจากับคุณหมอว่าจะเป็นยังไงต่อไปวันนี้แอนนาก็ลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวคืนนี้เจอกับคลิปดอกทองช่างยะตอแหลต่อไปค่ะ